พุ่งสูงมากส่องอันดับโลกล่าสุดวิวกุลวุฒิหลังคว้าเหรียญเงินแบดมินตันโอลิมปิกความเคลื่อนไหวของวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นักแบดมินตันชายเดี่ยวของไทยสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญเงินแบดมินตันโอลิมปิกปารีส 2024 จากการปราชัยวิกเตอร์อเซลเซนมืออันดับ 2 ของโลกจากประเทศเดนมาร์ก 0-2 เซต 11-21 และ 11-21 ในเกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดสหพันธ์แบดมินตันโลก Badminton World Federation ได้มีการออกมาอัปเดตอันดับโลกล่าสุดโดยวิวกุลวุฒิขยับจากอันดับ 8 โลกขึ้นมารั้งอันดับ 4 โลกมี 83,958 คะแนนส่วนมือ 1 โลกยังคงเป็นฉียู่ฉีนักแบดมินตันจากจีนมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 12,415 คะแนนตามด้วยเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 วิกเตอร์อเซลเซนจากเดนมาร์กมีคะแนนอยู่ที่ 97,370 คะแนน ในขณะที่ลีซีเจียหนุ่มมาเลเซียที่สามารถคว้าทองแดงได้สำเร็จขยับมา 1 ขั้นรั้งอันดับ 6 มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 83,716 ส่วนลักย่าเซนจากอินเดียที่ได้อันดับ 4 กระโดดขึ้นมามากถึง 6 อันดับรั้งอันดับที่ 16 มี 58,218 คะแนน